สวัสดีครับ เตรียมแผ่นสไลด์นะครับ ขั้นแรก วางแผ่นสไลด์ลงไปครับ ตัดก่อนเลยครับ ให้กะว่าพอดีกับแผ่นสไลด์เราก็มาลอกทีหลังนะครับ ตัดเลยครับ เราตัดได้เลยครับ ขนาดเล็กนะครับ พอประมาณนะครับเราตัดก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องคีบออกมาก็ได้นะครับ เราตัดไว้ก่อนโอเคเพราะว่าตอนนี้จะอยู่ในจานนะครับ 2หยดน้ำกลั่น ลงไป1หยดนะครับ กลางสไลด์นะครับ1หยด3นะครับ คีบเยื่อที่เราต้องการศึกษา ให้เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆนี้แล้วก็คีบมาวาง คีบออกมานะครับนี่จะเป็นเยื่อละนะครับวางตรงกลางแผ่นสไลด์นะครับค่อยๆวางนะครับ วางบนหยดน้ำที่เราหยดไว้นะครับ ต่อมาครับหยดสารละลายไอโอดีน1หยดนะครับ บนเยื่อหอม โอเคครับ ขั้นต่อมาครับเราปิดด้วยกระจกปิดสไลด์นะครับ การปิดนะครับ ให้วาง เอียง45องศานะครับเสร็จแล้วเราก็เอา เข็มรองก่อนค่อยๆวางลงนะครับค่อยๆวางลง เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศนะครับแล้วค่อยดึงเข็มออกนะครับ เสร็จแล้วถ้ามีน้ำล้นออก ด้านข้างให้ซับด้วยกระดาษทิชชู่ เสร็จแล้วนำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ครับ มาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ เปิดสวิตช์ไฟครับ เริ่มจากกำลังขยาย ต่ำสุดนะครับ เริ่มที่10เท่า นะครับ ปรับให้ตรงกับ ขนาดตาของเราเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนให้กระจกสไลด์ พอดีกับ ไดอะเฟรมหรือที่รวมแสงนะครับ หลังจากนั้น ปรับ นะครับ ก็ส่องสองตาส่องแล้วก็ปรับค่อยๆหมุนนะครับ เพื่อจะหาภาพที่ได้นะครับ หลังจากนั้นให้วาดรูปภาพที่ได้จากการทดลองครับผม มือจะสั่นหน่อยนะครับนี่คือ เซลล์เยื่อหอมนะครับ